ภาษาเยอรมัน 1 นาทีกับน้ำผึ้ง สองประโยค ฉันไม่เข้าใจ และฉันเข้าใจแล้ว ในภาษาเยอรมัน พูดว่าอย่างไร ฉันไม่เข้าใจ ภาษาเยอรมันพูดว่า Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. พูดตาม Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. ฉันไม่เข้าใจ ฉันเข้าใจแล้ว ภาษาเยอรมันพูดว่า Ich habe verstanden. Ich habe verstanden. พูดตาม Ich habe verstanden. Ich habe verstanden. ฉันเข้าใจแล้ว สรุปสุดท้าย ฉันไม่เข้าใจ Ich verstehe nicht. ฉันเข้าใจแล้ว Ich habe verstanden. แล้วพบกันใหม่ ภาษาเยอรมันกับน้ำผึ้ง Tschüss.